พบกับข่าวดีสำหรับคนรักครอบครัวครับ เชื่อไหมครับว่า เงินผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาท ก็เป็นเจ้าของ SUV 7 ที่นั่งตัวท็อป ขับเคลื่อน สี่ ล้อได้แล้ว พบกับ Nissan X-Trail สองจุดศูนย์V สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบห้า คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด ออปชั่นจัดเต็มที่สุด ในราคาที่ถูกจนน่าตกใจ รถมือเดียวออกห้าง ประวัติดีเยี่ยม ไม่เคยติดก๊าซ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตร เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นพร้อมลุย ไฮไลท์คือความสะดวกสบายที่ให้มาเกินราคา เบาะนั่ง สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง พร้อมแอร์หลังเย็นฉ่ำทั่วคัน คนขับสบายด้วยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า และระบบนำทาง Navigator ปลอดภัยขั้นสุด ด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และสะดวกสบายด้วยฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า และนี่คือราคาที่คุ้มค่าที่สุดในปัตตภี ขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถ เจ็ด ที่นั่งตัวท็อป ขับ สี่ ซื้อสดเราไม่เก็บ vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือถ้าจัดไฟแนนซ์เราจัดให้เต็ม ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ผ่อนสบายเหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์เพียงเดือนละ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท จ่ายแค่นี้ แต่ได้รถคันใหญ่ พาครอบครัวไปเที่ยวได้ทุกที่ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รถสวยมือเดียว สเปคเทพ ราคาหลุด สามแสน แบบนี้ รีบติดต่อเราด่วน ก่อนจะมีคนคว้าตัดหน้าไปครับ